สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆสุขุสุขคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้กสิพามา หาไอ้สาธิตเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งไอ้สาธิตเพิ่นเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาลามงัวไปนี่ ป่านแล้วเพิ่นเราบ่เห็นอันลูกมัน ใส่ละงัวอยู่ใส่ละ
อยู่นี่นะครับแต่ว่าบ่
เอา
บ่บ่ บ่เห็นลูก บ่เห็นลูกมันครับ
บ่เห็นลูกมัน
ครับ
เอาลูกไปใส่ละบาดนี่
ที่
ว่ามันเข้ารักไปละบ่
ที่ ที่ได้ไปหานี่ครับนี่
โอ้ยหาลูกบ่
ครับ
ลูกบ่ได้ลาม
บ่ครับ
ลามแต่แม่ไว้
แม่นครับ
โอ้ยตายละพี่น้องบาดนี่งัวไอ้สาธิตเฮีย สิไปหาทางไหนละบาดนี่ทาง
โอ้ยครับทั้ง คุ้ยทั้งเบิดทั้ง
เออ ไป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 ยัง ห้วยไอ้งัวไอ้สาธิตเฮียเด้อพี่น้องเด้อ ลูกมัน เหลือแต่แม่มันพี่น้องเพิ่นบ่ได้ล่ามลูก แม่ล่ามแต่แม่ไว้แล้วบ่เห็น เพิ่นสิพาเพิ่นสิไปหาไปหางัวงัวเฮียพี่น้องงัวลูกงัวเฮีย เดี๋ยวนำงัวหางัวซอยไอ้สาธิตตายสูงเด้อพี่น้องเด้อ สาธิต
ครับ
มันไปทางไหนล่ะงัวนั่นคิดว่า
ครับคุณนะครับคุณ
ครับพุ่นบ่
ครับ
โอ้ย ไอ้สาธิตงัวเฮียเด้อพี่น้องเด้อบานงานเขาล่ะพี่น้อง ไปตามไปหางัวซอยเพิ่นเด้อครับเด้อ เห็นแล้วไปสาธิตเห็นแล้วไป
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
อยู่ทางไหนล่ะ
อยู่คุณแล้วอยู่ มันมันมันมาอยู่ อยู่อยู่อยู่กับบ้าครับเอา
อยู่กับมาบ่
เอา เอา ไปหาเอามาเอา มามามาขี่
โอ้
มาขี่
ชี
นะครับ
โอ้มามาลงมาไต่พี่ลงมาไต่พี่เสร็จไต่พี่ โอ้เห็นแล้วบ่ติ
ครับ
มันไปอยู่กับมา
ครับ
โอ้พี่น้องพี่น้องเด้อหัวอาสาธิต มาหามาพี่น้อง โอ้ยบาทนี่ตายซื่อบาทมันสิเข้าไปใกล้มันได้บ่ละมานั่น ค่อยๆไปอย่าเข้าไปไว้ดิ มาไล่แล่นท่านมาบ่บาทนี่ หึ โอ้ยตายตายซื่อๆงัวไอ้สาธิตมาเห็นแล้วพี่น้องเห็นงัวแล้ว มันมาคุยมาพี่น้องงัวแม่ งัวแม่สาวพี่น้อง สงสัยเพิ่นมักมาบ่
ก็สิแม่นนะครับ
โอ้นั่นมาพี่น้องมาแต่ว่าอยากอยู่อยู่เขาไก่ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยมาบ่ส้นนี่
แม่น
โอ้ยระวังเด้อเพราะมันสิมาเสื่องมาบ่พี่น้อง บ่ได้เด้อเนาะมันผิดเพศเป็นบ่ โอ้ พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องงัวงัวอ้ายสาธิต มาคุยมาพี่น้อง พูดอ่ะพูดอ่ะ ตายตายบาดนี่ ระวังเด้อไอ้สาธิตเด้อระวังมาเด้อ มามันเตะบ่ หึ
ไปซื้อตัวครับ
หึ โอ้พี่พี่น้องหยอกมามาหยอกมาจะปากจะปาก
โอ้
โอ้พี่แม่นงัวเจ้าของบ่ล่ะตัวนี้
แม่นครับ
จำได้ยืนบ่
ครับ
ห่วยสาธิต ลักเอามาคนไปเป็นยังล่ะ
ป้าครับป้าลัก ลัก เอามาไปไป ไปขี่นะครับ
มันมันมันจะบ่เตะเฮาบ่ล่ะ
กากาขี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเต็งเต็งนั่นเลยนะมันอันอันขี่นะ
โอ้เตะกับเตะเตะจะขี่มา
ไม่
ให้มันให้ขี่นี่สิกล้าขี่บ่นี่
กาขี่ขี่ล่อง ล่องมือครับก็มัน ให้ให้ขี่
โอ้ให้มันให้ขี่ขี่แล้วมึงจะไปเบิ่งใกล้ๆไปค่อยๆเข้าไประวังเด้อระวังเด้อ ระวังมันเตะเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมามีไอ้งัวสาธิต มาคุยมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ใกล้ๆอย่าเข้าไปใกล้ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่น เด้อพี่น้องเด้องัวไอ้สาธิตเห็นแล้วเด้อครับ มันมาอยู่กับหมาพี่น้องเอ้ยมาหยอกหมาอยู่พี่เนี่ย แต่ว่าไอ้สาธิตว่าสิลักเอาหมาเขาเจ้าไปนำมาซั่น แต่ว่าย่านมันเตะนั่นน่ะมันทางดัง มันสิบ่เตะบ่ ฮะ
แต่ย่านไม่ใช่แล้ว
บ่โอ้ยตายเด้อพี่น้องเอ้ยหันมาเตะนี่ นี่นี่งัวงัวไอ้สาธิตพี่น้องนี่นี่นี่งัวงัวลูกลูกงัวเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าหันมาหามาพี่น้องเอ้ย โอ้ กล้ากล้าขี่บ่กล้าขี่บ่ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดิ
ครับ บ่อยู่สิบ่ ก็สิว่านั่นตัวครับ
บ่กล้าติ
ครับ
อันมาเถิกหรือมาแม่น่ะเบิ่งดีๆดู
มาเถอะครับ
มาเถิกบ่
ครับ
โอ้เดี๋ยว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 หาวิธีหาวิธี เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอก ลักบ่ลักบ่
รัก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 ครับรักรักรัก
ลัก <laughs>
เอ๊ะ
โอ้ยลักหมามันบ่แม่นลักง่ายปานใดเด้อ
เอ๊ะ
ลักหมานี่ มันเตะเด้หมามันบ่คือแนวอื่นเด้ นั่นไปละ ขึ้นไปละ โอ้ยสั่งมันดอกไปเอาไล่งัวเฮาเมื่อ อันมื้อหน้าจังไปหาเจ้าของเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ไปหาเฮียนเพิ่นโลด
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ไปขอว่ามานั่น ขอซื้อมาแน่แม่นบ่
แม่น
สิเลี้ยงมา เอาไว้แต่ไปขี่ไล่งัว ถ้ามันซื้อมาสิขี่ได้บ่ล่ะกะว่า
อืมสิกะสิบ่ได้บ่
โอ้พุ่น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  เดี๋ยวจังมือสิพาไอ้สาธิตมาขี่มาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเห็นงัวเพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นมาเห็นม้าบาดนี่ เพิ่นละสนใจนำม้าอยู่อยากได้ม้าพี่น้อง ปล่อยไว้นี่บ่เห็นแล้ว
ปล่อยไปนะครับเห็นละ
โอ้เขาต่อไปเห็นแล้วบ่มียากเนาะ
ครับ
อืมมันมันก็สิไปหาแม่คือเก่ามันหิวนมแม่นบ่
ครับ
โอ้แต่ว่ายังสนใจมาอยู่แม่ เป็นจังไดพุ่นน่ะยืนเทะเลยเห็นบ่พุ่น
แต่คักแล้วคำนั้นได้มาก
คักๆบ่ทันได้มานี่
ครับ
โอ้ฝากพ่อแม่พี่น้องเพิ่นดู
ฝากพ่อพ่อแม่น้องนะครับเด้อ
ผมได้มาผมสิขี่ให้เบิ่ง
กับผม ผมไม่มานี่ผมชี้ให้เบิ่งครับ
คลิปหน้านี่เจอกันแน่ว่าซั่น
คลิปหน้าได้เจอกันนะครับ
คอยติดตามรับชมให้ผมเด้อครับเด้อให้กำลังใจในเด้อว่าซั่น
คอยติดตาม คอยติดตาม รับส่งให้ผมนะครับเด้อ
โอ้พี่น้องเด้อมื้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเจอกันเด้อ พาขี่ม้าแต่ว่าสำหรับขี่นี่คลิปคลิปมื้อนี้นั่นเจ้าของเพิ่นบ่อยู่คลิปนี้นะเห็นมาแล้วพี่น้องเห็นมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไอ้สาธิตไปขี่ม้าพี่น้อง ขี่ม้าโซ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ ไปเฮายางขึ้นเมื่อไป พอยางขึ้นเมื่อนี่ล่ะ เพราะว่าในก็เห็นงัวแล้ว สบายใจแต่ตัวเห็นงัวแล้วนี่
สบายแล้วครับ
เนาะ โอ้ยนึกว่ามันตกใจเบิดบ่
แม่นะครับบ้านนี้เงียบแล้วครับ
ว่ามันงัวเฮีย ซื้อมาหลายมันอันสิขายหลายเลยงัวตัวนี้ขายอยู่มันบ่
ไม่ขายครับ
โอ้ ขายเท่าไหร่ล่ะ
ขายขายเบิดทั้งนั้นคน
เออ
ขายบางแปด บาง บางแปดสิบนะครับ
โอ้ขายแปดสิบ
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกนั่น
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเจ้าขายงัวแม่ลูกนี่ละลูกมันมันจะมาหามา เพิ่นจะขายแปดสิบพี่น้องแปดหมื่น พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ มาเด้อพี่น้องเด้อบ้านฟังแดงบ้านไอ้สาธิตตายสูง เพิ่นมีงัวโคมหนึ่งอยู่เพิ่นสิขาย แปดสิบเพิ่นว่า เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแม่มันแม่อันมันสิขายลูกมันเมื่อกี้นี่ล่ะลูกมัน ตัวที่มันมาอยู่กับมันล่ะพี่น้องลูกมัน เด้อพี่น้องเด้อไอ้สาธิตเพิ่นมีงัวอยู่ โคมหนึ่งเพิ่นสิขาย สิขายหลายมาได้งัวตัวนี้บอกก็พ่อแม่พี่น้องเพิ่นดูนี่
ก็ขายบางแปดสิบแปดสิบนะครับกับ กับลูกมันนะครับเด้อพ่อแม่น้องนะครับ
แปดสิบบ่
ครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านฟังแดงกับบ้านสุขเทมนะครับ
บ้านฟังแดงสุกเกษม ขายแปดสิบได้พี่น้องเด้อเพิ่นขายแล้วจะไปซื้อหยังบัดนี้
ก็ก็ก็ไปซื้องัวมาอีกคือเก่าครับ
โอ้ซื้องัวมาอีกแล้วก็สิไปเบิ่งม้าไปพร้อมเพราะว่าเห็นม้าแล้ว
ครับ แม่นะครับ
โอ้ ขายแปดสิบเนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นซื้อมาเลี้ยงไว้ งัวตัวนี้ละเพิ่นเจ้ามาหลายเที่ยละว่าขายแปดสิบแม่กับลูก ก็ยังไม่มีผู้มาซื้อให้เพิ่นอยู่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็สนใจก็ มาบ้านฟังแดงเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ้านหยังซื้อว่าหยังให้มาหาเพิ่นบอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนู่นนี่
คือว่าไอ้ ไอ้สาธิตตาย ตายสูงนะครับเด้อ
เออบ้าน
พ่อแม่น้องเขาแม่นจะมาหาผมก็ดี
เออผมน่ะซื้อว่าสาธิตไต่สูง
ครับ
อืมอยู่บ้านเชียงเพลบ่
บ้านซิ่งเปรี้ยวละ
บ้านไอ้เชียงเพลบ้านไอ้เชียงเพลบ้านฟังแดงนะบ้านไอ้เชียงเพลเด้อพี่น้องเด้อ มาหาไอ้สาธิตไต่สูงเพิ่นมีงัวเพิ่นสิขายอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็นะครับเด้อ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ